มีอีกหนึ่งปัญหาครับที่เราสามารถแก้ไขเองได้ง่ายๆสำหรับมือถือของใครที่เสียงเบา คุยไม่ค่อยได้ยิน หากคุณกำลังเจอปัญหานี้อย่าเพิ่งไปซ่อมนะครับ ให้ลองทำตามคลิปนี้ก่อน หากมือถือของเราได้ยินเบา เราคุยกับคนอื่นไม่ค่อยได้ยิน สมมุติว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ เรารู้สึกว่าเสียงเขามันเบา อย่าเพิ่งวางสายนะครับ ให้เรามองหาสวิตช์เร่งเสียง แล้วกดที่สวิตช์เร่งเสียง ให้เสียงมันดังสุดไปเลย แบบนี้เลยครับ ส่วนมากทำแบบนี้แล้วจะหายนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนลำโพงให้มันเสียตังค์ยุ่งยาก ลองทำวิธีนี้ก่อน แต่ถ้าคุณทำแล้วเสียงยังเบาอีก ให้คุณมองไปที่ด้านบนนะครับ ลองสังเกตรูเล็ก ๆ ที่ด้านบนนะครับ ถ้ารูเล็ก ๆ พวกนี้มันมีเศษฝุ่นหรือมีเศษอะไรไปอุดตัน เสียงจะไม่ขึ้นมาครับ มันจะทำให้เสียงได้ยินเบา ให้คุณทำความสะอาดรูนี้ครับ เพียงเท่านี้มือถือของคุณก็จะกลับมาเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมแล้ว ปัญหามือถือที่คุณคิดว่ายาก ปัญหามือถือที่ทำให้คุณคิดมาก แล้วคุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง อย่าลืมกดติดตามช่องนายช่างจนไว้ คลิปหน้ามีเทคนิคดีๆอะไร ไว้มาเจอกันนะครับ